ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สวัสดีกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับมา แนะนำ นะครับ เปลี่ยน เซนเซอร์นะครับ จับรอบมอเตอร์นะครับ ของฮิตาชินะครับ เซนเซอร์ครับ จับรอบมอเตอร์นะครับสั่งมานะครับ สำหรับเซนเซอร์นะครับตระกูลเซนเซอร์นะครับ เอ่อ ห้ามตัดต่อนะครับห้ามตัดต่อประมาณนี้แล้วก็มาต่อไม่ได้นะครับประมาณนี้ เรามาต่อไม่ได้นะครับ ครับ ห้ามตัดต่อนะครับเพราะถ้าตัดต่อ เอ่อ คลื่นนะคลื่นหรือว่าความถี่นะครับ สัญญาณที่ส่งไปนะครับมันจะมีปัญหานะครับ ต้องใช้ทั้งยาวนี้ครับทั้งยาวนี้ ทั้งยาวนี้แล้วก็ไปต่อต่อไปหาบอร์ดนะครับทั้งทั้งหมดนี้นะครับห้ามตัดนะครับ เพราะว่าถ้าเรารื้อน่าจะรื้อยากพอควรนะครับ ครับไปต่อต่อกับบอร์ดแล้ว ห้ามตัดนะครับตัดต่อแล้วเดี๋ยวสัญญาณมันจะมีปัญหานะครับ ตัวนี้ตัวนี้มอเตอร์ฮิตาชินะครับ มอเตอร์ฮิตาชินะครับ จาก เอ่อ อี พี เก่านะครับ เซนเซอร์มีปัญหานะครับผมแต่ว่ามอเตอร์โอเคนะครับ ถอดนะครับสี่ตัวครับสี่ตัว มีแหวนสปริงตัวนึงครับแต่ละแต่ละ แต่ละตำแหน่งนะครับ มีแหวนสปริงตัวนึง แต่ละตำแหน่ง นะครับเดี๋ยวลอง ใส่นะครับแล้วก็ลองเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวนะวันนี้นะ แต่โรงงานนี้ก็สั่งของมาประมาณสี่วันครับถึงจะได้ นะครับร้านทั่วไปไม่มีขายนะครับ มันเป็นอะไรรุ่นใหม่นะตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ขึ้นมานิดนึงครับ ร้านอะไรยังทั่วไปยังไม่มีขายนะครับ ต้องสั่งครับต้องสั่ง ครับก่อนถอดนะครับต้องมี mark ไว้ก่อนนะครับ mark ไว้ก่อน mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะครับเผื่อพลาดนะครับ เผื่อพลาดแกะออกมานะครับ แกะออกมา อ่าแล้วก็มันจะมีสปริงนะครับ มีสปริงนะครับตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับระวังกันด้วยนะครับอย่าให้หายนะครับ สปริงตัวนี้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับลอง ลองลูกปืนครับลองลูกปืนนะครับ อย่าให้หายนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซ็นเซอร์นะครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ตัวนี้ถอดออกมาได้นะครับ ตำแหน่งนี้มันสามารถ ดึงออกมาได้นะครับตรงทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์อินเวอร์นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ต้องระวังหน่อยครับเดี๋ยวมันจะกระแทกไปโดนนะครับ นะครับ ตำแหน่งของ เซนเซอร์นะครับ ผมแกะไว้แต่ผมไม่ได้เอาน็อตออกนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ มันจะวัดรอบของ มันจะไปตัดกับแม่เหล็กนะครับตัดกับแม่เหล็กเพื่อเช็ครอบนะครับ ตัวนี้เสียบ่อยนะครับของฮิตาชินะครับ ของฮิตาชิ ดูครับแม่เหล็กไหมครับ นะครับ แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ เวลาใส่ก็ระวังพวกขี้เหล็กเข้าไปด้วยนะครับขี้เหล็ก นะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็ ตำแหน่งนี้ครับ เช็ครอบ ขันไม่ต้องแน่นนะครับ เป็นพลาสติกครับ ใช้กำลังนิดหน่อยพอครับ ขันไม่ต้องแน่นนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ขันเบาๆครับ เรามันจะรูดครับมันจะรูด สวัสดีกันด้วยนะครับทุกยูทนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวขอจัดอันนี้ก่อน ตำแหน่งก่อนนะครับ mark ไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ mark เดี๋ยวมึนครับ นะครับ mark ไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยเคาะครับ ฝั่งนี้ไม่มีไม่มี ไม่มีแผ่นสปริงรองนะครับฝั่งนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ ก็ช่องนี้มันจะเข้า ช่องสายไฟมันจะเข้ากับช่องนี้พอดีครับนะครับโยกดูครับโอเคแน่นนะครับ แล้วก็อย่าให้แน่นมากนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปครับ ถ้าไม่เข้าต้องเคาะ เคาะห้ามใช้เหล็กนะ ไม่เข้านะครับ ให้ใช้ความละมุนละม่อมในการทำงานนะครับ อย่าให้มันฝืนนะครับถ้าฝืนไม่ได้นะครับ ตำแหน่งนี้เคลื่อนนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเคลื่อนกลับครับดึงกลับโอเค นะครับลองน็อตตัวหนึ่งก่อนนะครับ อย่าลืมสปริงนะครับใส่ไว้ด้วยนะครับสปริงตัวนี้นะครับ สำหรับมอเตอร์รุ่นนี้ครับอินเวอร์เตอร์นะครับฝาหน้าครับ ฟอง เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ เอฟ ยี่สิบห้า เอฟ ยี่สิบห้า เบาๆนะครับ เดี๋ยวดูตำแหน่งอีกรอบนะครับ คอนะครับคอตรงเลยครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ให้เข้ากลางครับเห็นไหมฮะ คอนะครับ คอนะครับ ใช้ไม้นะครับหรือว่าใช้ เอ่อ ไขควงครับด้ามไขควงนะ นะครับอยู่แล้วนะครับ โอเคครับตรงเลยครับ ตำแหน่งตรงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมครับ กดติดตามด้วยนะครับ นายช่างเปิดร้านซ่อมครับ คลิปมีอยู่เรื่อยๆครับ มีให้ดูเรื่อยๆครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ทำมาเกือบร้อยคลิปแล้วครับผู้ติดตามยังยังไม่ถึงสามร้อยเลยครับ ขอนะครับขอ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ มาเทสนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองนะครับเดี๋ยวลองกับตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวประกอบนะครับ เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวประกอบ เดี๋ยวประกอบเดี๋ยวประกอบโอเค ดูความเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้ครับ ร่องพอดีนะครับได้อยู่ครับ แน่นนะครับโอเคนะครับ ถอดนะครับถอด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  น็อตหลายตัวครับลงทุนซื้อได้สายนะครับ มิฉะนั้นคุณจะมืออีกครับ หลายตัว แต่ละเครื่องนะครับหลายตัว ช่างมืออีกครับ ต้องลงทุนไร้สายครับ ไร้สาย ถูกๆครับ ไม่ต้องของแพง ใช้กำลังน้อย นะครับ ดูกันข้างล่าง โอเค พอยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมันมา ประมาณนี้นะครับ มันจะมีน็อต มันจะมีน็อตชุดนี้ครับ น็อตชุดนี้สองตัวครับ สองตัวนะครับแล้วก็น็อตชุดนี้สองตัวครับแค่นั้นนะครับ สำหรับ เอ่อฮิตาชินะครับฮิตาชิ เดี๋ยว ย้ายหายนะครับไม่ได้รื้อนะครับ ไม่ได้ประกอบแล้วมันจะเหลือครับ แล้วก็น็อตหลังอีกคู่นึง ฮิตาชิต่อยากนะครับฮิตาชินะ มียางครับยางชุดนี้นะครับ ยางชุดนี้มันอยู่จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้ครับ อยู่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ ยางชุดนี้นะครับ มันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เสริมเข้าไปนะครับ สวมไปในแนวเดียวกันนะครับ ดูครับยางชุดนี้นะ อยู่แล้วนะครับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ น็อตแค่ประมาณสี่ตัวนะครับตำแหน่งมอเตอร์ เอาพออยู่ครับ มันล็อกดีอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมันจะรูดครับพลาสติกครับ พลาสติก มันจะรูดนะครับ แล้วก็ชุดนี้ แยกเสียบนะมันบังคับนะครับ แยกเข้าไปเลยเดี๋ยวผมต้องถอดตัวนี้ ตัวสายชุดนี้นะครับ มันต้องผ่าหมดครับ ทำลำบากครับแล้วก็ขึ้นไปหาแผงนะครับ ห้ามต่อนะครับต่อแล้วสัญญาณมันจะเพี้ยนนะครับถ้าเราต่อไม่ดีนะ แต่ถ้าจำเป็นต้องต่อต้องใช้บักกีนะครับบักกีแล้วท่อหดสองชั้นครับ บักกีนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งมอเตอร์โอเคแล้วนะครับ สองตัวโอเคมีสองตัวฝาปิด ป้องกันน้ำป้องกันน้ำเข้าตรงนี้นะ เผื่อเผื่อลูกปืนที่นี่มันแตกนะครับ น้ำมันจะเข้าฝั่งนี้นะครับ ป้องกันน้ำเข้านี้
เอาแล้วมึงไปไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ครับ โอเค พออยู่นะครับ ระวังรูดนะครับ ระวังรูดระวังระวังรูด กับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ อิตาชิรุ่นนี้นะครับ กลับหัวกับหางครับ รุ่นนี้นะครับ เอ่อ บี ดี ดับเบิลยู แปดศูนย์ ดับเบิลยู วี ครับ พักก่อน